อนุทินไม่โต้อาเหลิม เหน็บนิ่มๆนักการเมืองต้องอยู่กับร่องกับรอย ไม่ตีกับใคร เชื่อประชาชนเบื่อความขัดแย้ง มาต่อกันนะครับที่คุณเฉลิมอยู่บำรุงมักจะชอบพูด แซะไปทางคุณอนุทินแซะไปทางพรรคภูมิใจไทย มาตลอด นะครับและเมื่อวานก็พูดถึงเรื่องการย้ายพรรค ของสสแต่ละคนบอกถือเป็นเรื่องปกติก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สามารถ กลับมาได้ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมฮะ ส่วนวันนี้คุณอนุทินนะฮะได้เวลาตอบโต้คุณเฉลิม ของเพจ Ringside ซึ่งเป็นเพจที่เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นเพจข้างไหนเป็นเพจที่ทำข่าวในรูปแบบการสัมภาษณ์แล้วอยู่กับพรรคการเมืองใดอันนี้มันเป็นข้อมูลสาธารณะนะฮะเปิดเผยกันได้ นะพูดถึงขนาดที่ว่าไม่ถือสาคนเมาทำนองนี้ด้วยเลยนะครับไม่ถือสาคนเมา มองว่าใครเมาคุณเฉลิมเหรอ ไม่ทราบเหมือนกันความหมายของเขานะครับ แต่ว่าก็สอดคล้องกับข่าวนี้อนุทินไม่โต้อาเหลิม นะเหน็บนิ่มๆนักการเมืองต้องอยู่กับร่องกับรอย ไม่ตีกับใคร เชื่อประชาชนเบื่อความขัดแย้ง นะครับ ซัดกันแบบนิ่มๆแต่ว่าในเพจ Ringside ไม่นิ่มนะฮะไม่นิ่มด้วยนะครับ11 ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงกรณีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงที่ปรึกษาคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย ระบุให้นายอนุทินเตรียมเป็นผู้นำฝ่ายค้านหลังการเลือกตั้ง ว่าที่ตรงนั้นดี นะได้ตั้งคณะกรรมการอิสระและอีกไม่เกิน6 เดือนก็จะรู้แล้ว เมื่อถามว่ากรณีที่เขามาปรามาสเช่นนี้รู้สึกอย่างไร คุณอนุทินตอบโต้ว่าผมบอกแล้วไงว่าก็อาเหลิมเนี่ย นะเมื่อถามว่ามั่นใจว่าหลังการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่า คุณอนุทินก็พยักหน้าและก็หัวเราะพร้อมกับกล่าวว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสิน นะครับคือแกไม่ตอบโต้แต่แกแบบ ก็บอกแล้วไงก็อาเหลิมอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ไม่รู้หมายความว่าอะไรเมื่อถามต่อว่าพรรคเพื่อไทยขู่ภูมิใจไทยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ว่าจะมีการท้าเปิดเวทีปราศัยพร้อมกัน คุณอนุทินบอกว่าพรรคเพื่อไทยมีสสในพื้นที่ศรีสะเกษแต่ตนเนี่ยไม่อยากคุยเรื่องการขัดแย้งนักการเมืองต้องอยู่กับร่องกับรอยหากจะบริหารบ้านเมืองแต่สิ่งแรกที่จะทำก็คือการทำความขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แยกพวกกันชัดเจน มันเหมือนพูดอย่างคิดอย่างทำอย่างนั้นมันไม่ได้ขณะที่สิ่งที่ประชาชนต้องการคือความสงบของบ้านเมือง ถ้าจะทำให้บ้านเมืองสงบต้องสามัคคีกันฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลมันเป็นเพียงบทบาทไม่ได้หมายความว่าต้องมาทะเลาะกันตีกันหรือสู้กัน สำหรับบทบาทในรัฐสภาและในบ้านเมืองอยู่ที่ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจแต่หลังจากรู้ผลการเลือกตั้งแล้วถึงเวลาจะกำหนดว่าใครจะได้ไปไหน เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ที่ระยะหลังพรรคเพื่อไทยจะมาเจาะจงในพื้นในพรรคภูมิใจไทยเป็นพิเศษ คุณอนุทินยิ้มนะฮะพร้อมย้อนถามว่าแสดงว่าอะไรล่ะแสดงว่าอะไรล่ะแต่เราเนี่ยปกตินะ ใครก็ตามที่พยายามจะมาทะเลาะกับเราแต่ภูมิใจไทยอยู่กับร่องกับรอยเสมอเราไม่ได้เป็นศัตรูหรือขัดแย้งกับใครเราต้องทำงานให้กับบ้านเมืองและประชาชนเราไม่เชื่อว่าความขัดแย้งจะนำไปสู่การแก้ปัญหาใดๆได้ บ้านเมืองต้องการความสงบและรักกัน หากวันนี้มีความขัดแย้งต่อให้ได้ชัยชนะจะยั่งยืนหรือไม่ความขัดแย้งจะหายไปหรือไม่นอกจากไม่หายแล้ว ยังจะรุนแรงเพิ่มขึ้นพรรคภูมิใจไทยคงต้องบอกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วไม่ทะเลาะกับใครเป็นรัฐบาลไม่อยากทะเลาะกับใครเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ทะเลาะกับใครจะเป็นฝ่ายค้านอย่างมืออาชีพใครทำอะไรก็ตรวจสอบไปถ้าเป็นรัฐบาลก็จะทำงานให้ถึงที่สุด เราคิดแค่นี้ไม่ได้เอาความเกลียดชังหรือความแตกต่างทางความคิดไปหาเรื่องเพิ่มบทบาทให้ตัวเองตนว่าประชาชนเบื่อมากๆที่จะเห็นคนที่อาสามาทำงานในประเทศมานั่งสร้างวาทกรรม มาท้าตีท้าต่อยมันไม่ได้ประชาชนเห็นคนที่ทำงานให้เขามาหาเรื่องกันข่มขู่กันใช้วาทกรรมสาดโคลนกันแบบนี้ประชาชนจะไม่สบายใจหรือไม่ จะไม่ได้ยินคำแบบนี้จากพรรคภูมิใจไทยเด็ดขาดนะจำไว้ นะครับเมื่อถามถึงกระแสข่าวสสพรรคพปชรหลายคนจะย้ายไปร่วมภูมิใจไทย คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยก็มีอยู่เท่านี้แหละสภายังไม่เปิดยังไม่รู้ว่าใคร จะมาใครจะไปเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นะครับที่ท่าทีคุณอนุทินนะครับได้ข่าวว่าเป็นพรรคที่ย้ายไปแล้ว นะมีเสบียงแจกเพียบมีเสบียงแจกกันหลายกิโลเขาว่ากันมาอย่างนี้แต่ก็ คุณอนุทินก็พยายามจะบอกว่าไม่อยากโต้ตอบไม่อยากท้าตีท้าต่อย นะครับไม่อยากใช้คำพูด แซะกันไปกันมาหรือสร้างความวิตกกังวลให้รู้สึกว่ามันมีสถานการณ์ที่เป็นความขัดแย้งตลอดเวลาแต่สิ่งที่คุณอนุทินมักจะใช้ปากพูดออกไปเนี่ยบางทีเวลาไปพูดกับ รายการบางรายการเวลาไปพูดกับนักข่าวบางคนเวลาไปมีลีลาท่าทาง อากัปกิริยาเวลาให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย แกก็กวนๆใช้ได้นะถามคำถามมาไม่ถูกใจก็แบบมีถามกลับนะแทนที่จะตอบอธิบายก็ถามกลับใช้วิธีการถามกลับแต่ท่าทีไม่ได้สง่างามเหมือนคำพูดนะครับท่าทีเนี่ยไม่ได้สง่างามแบบนี้ แล้วก็ บางทีใครมาแตะต้องเรื่องกัญชาก็เอาหนักเหมือนกันไม่ได้สง่างามเหมือนที่พูดในข่าวนี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะการไม่สง่างามไม่ได้หมายความไม่ดีก็อยู่ในระดับมาตรฐานก็เป็นได้ นะครับ ส่วนใครจะตีความว่าไม่สง่างามแล้วมันเป็นยังไง นะผมไม่ทราบแต่ว่าในเนื้อข่าวเนี่ยพูดได้ดีพูดได้สง่างามแต่เนื้อหาของรูปร่างตัวบุคคลเนื้อหนังมังสาคุณอนุทินเนี่ยเวลาโต้ตอบออกไปหรือวิธีการตอบกับนักข่าวเนี่ย มันดีเหมือนในคำพูดที่ออกมาในข่าวไหมลองไปดูลองไปตีความย้อนหลังกันดูนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580